The Beach หอพักสุดหรูในราคาที่คุณต้องทึ่ง โดยหอพักแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ซอย สี่สิบแปด แยก สาม ถนนลาดพร้าว สามเสนนอก ห้วยขวาง กรุงเทพมหานคร และสำหรับห้องพักของ The Beach นั้น มีตั้งแต่ห้องสตูดิโอขนาด ยี่สิบแปดจุดห้า ตารางเมตร ห้องดีลักซ์สตูดิโอขนาด สามสิบจุดห้า ตารางเมตร และห้องซูเปอร์ดีลักซ์สตูดิโอขนาด สามสิบสอง ตารางเมตร โดยมีค่าเช่าเริ่มต้นอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาท ถึง เก้าพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องพักก็บอกเลยว่ามีครบครัน ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in อินเทอร์เน็ต Wi-Fi เคเบิลทีวีกว่า สามสิบ ช่อง เครื่องปรับอากาศ เครื่องทำน้ำอุ่น ซิงค์ล้างจาน ม่านสองชั้น ลิฟต์โดยสาร ที่จอดรถ ระบบรักษาความปลอดภัยแบบรัดกุม และอื่นๆอีกมากมาย รวมไปถึงตัวหอพักยังอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสถานีภาวนาเพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตร และรถไฟฟ้าใต้ดินสถานี เอ็ม อาร์ ที สุทธิสารเพียงแค่ หนึ่งจุดหก กิโลเมตร อีกทั้งภายในซอยยังมีพี่ๆวินมอเตอร์ไซค์ ร้านค้า ร้านอาหาร คอยให้บริการอยู่อีกด้วย และสำหรับใครที่ต้องการเช่าห้องพักของ The Beach คุณก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่เราทิ้งไว้ให้ได้เลย